สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ชวนนี่ทุกคนในครอบครัวCHAISOROนี่มาซ้อมข้ามปีมันจะปีใหม่แล้วไงเปลี่ยนจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้ามไปสู่ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวพูดถึงเรื่องแบบว่าเขาดาวหรือข้ามปีเนี่ยถามแต่ละคนดีกว่าว่ามีวางแผนอะไรไว้ว่าจะทำอะไรกันข้ามปีอ่ะๆเริ่มที่พี่เบิ้งก่อนนะพี่เบิ้ง
ล้างน้ำข้ามปี
ล้างห้องน้ำข้ามปีก็ถือว่าได้ประโยชน์ช่วงเขาดาวก็คือสิบ เก้า แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง
เราเริ่มล้างเลย
กำลังขัดเลย
ขัดเลย
ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่โอ๊ตโอ๊ต
ผมคงเป็นอยู่กับคนที่เรารักมั้งพี่คนที่เรารักมั้งพี่คนที่เรารักมั้งพี่
ข้ามปีไปด้วยกันนะแล้วก็ปีหน้าอยู่ด้วยกันอีกนะและอยู่และอยู่ข้ามปีด้วยกันไปอย่างนี้อีกนานๆนะ
จะบล็อกกัน
หยุดจุ๊บด้วยอ่ะ
ฮะเปล่าเปล่าอะไรนะ
ผม ก็คงจะอยู่กับคน
ยังไม่ได้ถาม หยอกหยอกหยอกอ่ะ
อันนี้หนูรู้นะจะทำอะไร
ทำอะไร
ดูดยาเส้นข้ามปี
ใช่ นี่สวดมนต์ข้ามปีครับ
โอ้โหไม่ได้เข้ากับหน้าตาเลย
ทุกวันนี้พี่ยังร้องเพลงข้ามคืนอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยข้ามปีจริงๆสวดมนต์เผื่อจะได้รับโชคดีในปีใหม่ที่ผ่านมาไม่เคยโชคดี เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆมาในชีวิต
เฮ้ยอันนี้ยอมรับจริงๆเขาไม่ได้พูดเล่นเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมจริงๆเขาเป็นคนสวดมนต์ทุกคืนจริงๆแต่ก่อนสวดมนต์ กระดกเบียร์หนึ่งขวดพอกระดกเบียร์เสร็จปุ๊บสวดมนต์หนึ่งบทพอจบหนึ่งบทกระดกเบียร์ต่อน้องกี้จะทำอะไรข้ามปีลูก
อันนี้เขาอยู่กับแฟนข้ามปีใช่ไหมไม่มีแฟนอยู่คนเดียวนั่งเหงาเหงาข้ามปี
พี่ไปนั่งด้วยได้ไหม
โอ้ยอย่าเลยพี่
พี่ไปสวด
ไปสวดมนต์เถอะ
อ่ะไหน
ว่านอนข้ามปี
นอนข้ามปี
เออตั้งแต่หัววันนั้นหลับแม่งข้ามปีไปเลย
ไปตื่นอีกทีก็
อีกวันนึง
ปีหน้าเลยข้าว
เล่นกับแมวข้ามปี เล่น TikTok ข้ามปี
เฮ้ยไหนไหนโชว์ดิน้องข้าวดาว TikTok อ่ะ
เล่นไม่เป็น
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง น้องป่านจะทำอะไรข้ามปีลูก
หนูจะหาแฟนข้ามปี
ไม่ต้องมองไปไกลนะหนู
เอามองพี่เฟรม
อุ้ยอุ้ย
สาวๆสมาชิกใหม่ของเราสองคนที่นี่ดูจะแบบอีกคนบอกเหงาข้ามปีอ่อยอ่อยอีกคนหาแฟนข้ามปี
เสียพี่หาจุ๊บข้ามปีไปเลย
คนต่อไปเฟรม
กิน
ทีมงานคุณภาพ
กินหมูกระทะข้ามปีครับ
กินหมูกระทะข้ามปี
ใช่กินหมูกระทะข้ามปี
ไม่ข้ามปีกูก็เห็นมึงแดกยับอยู่แล้วอ่ะ
กินข้ามปีอ่ะผมกินปีนี้เสร็จกินปีหน้าครับพี่
อ๋ออยากโชว์ว่ากินจุกินอึดกินหมูกระทะข้ามปี โอเคก็ตามนี้นะใครอยากทำอะไรเขาดาวข้ามปีก็นะไปทำเลยนะทำกันที่อยากทำมีความสุขก็เชิญทำกันให้เต็มที่นะก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ก็จะชวนทุกคนมาซ้อมข้ามปีเดี๋ยวจะให้เล่นเกมเขาดาววัดดวงข้ามปีโอเคพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้วไป
อ่า
อ่ามาเกมเขาดาวข้ามปีวัดดวงนี่การข้ามปีเราก็ต้องนึกถึงนาฬิกานี่เลยกติกาก็คือเราจะมีสคสสคสย่อมาจาก
เสียวค่ะเสีย
เออเฮ้ยเดี๋ยวเสียวอะไร
เสียวหู
อ๋อ
อ๋อเสียว
เออแล้วไป
เสียวหู
ไม่เสียวยังอื่นนะ
พูดค่อยๆก็ได้นะ
เฮ้ยอ่ะในนี้จะมีสคสอยู่ทั้งหมดห้าใบ
อ่า อ่า
โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะจับสคสขึ้นมา
อ่า
แล้วก็อ่านเพื่อเป็นโจทย์ว่าสคสสั่งให้เราต้องทำอะไรนี่ของโจทย์ที่จะต้องทำตามนะ นี่เลยนาฬิกาเนี่ยอันนี้ตั้งไว้ที่เวลานะสมมติว่าวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอันนี้ตั้งไว้ที่ห้าทุ่มห้าสิบเก้าซึ่งอันเนี้ยตั้งปลุกเอาไว้ที่เที่ยงคืนเป๊ะเพื่อเป็นการบอกถึงการข้ามปีไปสู่วันที่หนึ่งมกราคมของปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเกมวัดดวงก็คือพอเริ่มตั้งนาฬิกาปุ๊บนะเราจะส่งต่อนาฬิกากันไปเรื่อยๆส่งปุ๊บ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 จากโน่นส่งกลับมานี่นาฬิกาดังที่ใครคนนั้นจะต้องทำตามที่สคสบอกตามนี้เข้าใจกติกานะ
เข้าใจ
อ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย รอบแรกเดี๋ยวมาจับสคสก่อนพี่ไต หยิบมาหนึ่งอันสคส
เออหนึ่งอัน อะไรวะสายอ่านดิ
หนึ่งอันนะ
สายอ่านดิ
อะไรอะไรอะไรสคสอยู่ข้างในล้วงลึกๆ
โอ้
เอาทุกใบ
หายใจยัง
ไหนวะ
เอออยู่ไหนวะ
ไม่เห็นว่ะพี่แบบนี้ใช่ไหมหาอันนี้ใช่ไหม
ใช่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 
เดี๋ยวไม่เห็นว่ะแป๊บนึงผมหาแป๊บนึง
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆดู
มันมีเยอะมันมันมีหลายอันเลย
เออ
นี่มีอันนี้อันนี้
ดีๆเออนั่นแหละหาแบบนั้นแหละหยิบมาหนึ่งอันเอ้ยนาฬิกามีอีกเปล่าวะ
ทำไมอะ
กูเอาทุบแม่งได้ไหมเนี่ย หยิบมาแล้วสคสรอบแรกนะจะเป็นอะไรนะหนึ่งสองสาม
พิงใคร
หอมแก้มเดย์สิบครั้ง
โอ้โห พี่หอมหมาหอมหมาหอมหมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ขนาดนั้นกูไม่มีขน
อ่ โอเคนะส่งต่อกันไปเรื่อยๆดังที่ใครคนนั้นต้องหอมแก้มพี่เดย์สิบครั้ง
สาวๆจะถือนานนะ ถือนานแล้วพี่เดย์จะหวั่นไหวจัง
อ่ะตั้งเวลาเรียบร้อยอ่ะ
พร้อมแล้ว
โจทย์นี้นาฬิกาดังที่ใครคนนั้นต้องหอมแก้มพี่เดย์สิบครั้งอ่ะโจทย์เป็นพี่เดย์พี่เดย์ยังไม่ต้องเล่นรอนะเตรียมแก้มรอเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่ต้องห่วงนะ
เฮ้ยพี่โอ๊ตวันนั้นอะ
ไม่ทำนะ
รีบส่งรีบส่ง
ให้กู
ไอ้ตาเหลือ รีบส่งมึงอ่ะ
รีบรับอีเหี้ย ไอ้นี่ไงถ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่ลีลาเล่นลิ้นแกล้งกูนะถ้ามันรับปุ๊บดังที่ไอ้ป่านแน่นอน ไอ้ป่านหอมแก้มมึงสิบทีแน่นอนโอ้ย เพราะมันเลยเนี่ย
ไอ้เฟรมที่อะไรกูวะเนี่ย
จะหอมให้แก้มแดงเลยวะ
นะ
ดี
เฮ้ยเขาให้หอมมันในลูก
ก็จะหอมแก้มเนี่ย
สอง
สาม
กูสงสารมึงว่ะเฟรม เฮ้ยก็ก็อา
โอ้ย เปลี่ยนข้างไหมเปลี่ยนข้างนะ
ไม่ต้องข้างเดียวไงมันเน่าข้างเดียว
เต็มเต็ม
ไอ้เหี้ยเหงือกมึงอะโห
แปด เก้า
เฮ้ย
สัตว์เป็นไง
ขยงขยงมีมึงนั่นน่ะ
เป็นไง
ได้เลยได้เลย
มือมือไม่ต้องเสร็จไปแล้วรอบที่หนึ่งมาเดี๋ยวมาจับสคสในรอบที่สองกันเลยไป อ่ะรอบที่สอง
มาผมจับเอง
เฮ้ย
ไอ้มือนี่ให้คนนี้เขาจับ เชิญ
โดนสเปรย์ปีใหม่รุมฉีดครับผม
อ่าโดนสเปรย์ปีใหม่รุมฉีดนี่เลยอ่าโอเคมา เริ่มที่เฟรมหนึ่งสองสามไป จ้าจ้าจ้าเอาไปเฮ้ยเอาไปเอาไป
เตือนแล้วนะ
มันเก่งตั้งแต่ว่าโดนโดนเนี่ย
สมควรแล้วแม่มันยืนลีลาตอนรอบแรกมามา หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้พี่โอ๊ตเปื้อนหมดเลยพี่
เออพี่โอ๊ต
เฮ้ย
อะไร
กูไม่เกี่ยวอ่าโอเค
เดี๋ยวดูคนนี้ก่อน
เฮ้ยบอกไม่ได้ไม่บอกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่เก้เล่เก้ไปเดี๋ยวเข้าสู่รอบต่อไปกันเลยไป โอเค รอบต่อไปเชิญจับสคส
ได้ครับ
ว่าโจทย์จะเป็นอะไรในรอบนี้ อ่า
อ่านแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
กินเต้าหู้ยี้หนึ่งแก้ว
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไปพี่
ทางโน้น
เฮ้ยอย่าลีลาดิ
ลีลาเล่นลิ้นเลย
เอาไป อย่าพึ่ง
ดังวะ
อะไรวะพี่อะไรวะ
น้องจี้ น้องจี้ครับเต้าหู้ยี้หนึ่ง
อ่าตัวแทงตัวแทงคนใหม่ครับนี่
อย่าคายออกมาเสียดายของ
ไม่โดนวันนี้วันอื่นก็โดนเชื่อพี่
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ค่อยๆจีบ
ยังไม่ได้กิน
มันนึกแล้วมันจะอ้วกอ่ะ
ของมันกินได้ให้เลือกระหว่างกินเต้าหู้ยี้หนึ่งช็อตกับหอมแก้มพี่เดย์สิบทีเอาเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
อ่า โอ้โหมีต่อนด้วยอุ๊บอุ๊บ
อึ๊กอึ๊กอึ๊ก
ขึ้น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  เป็นไง
เหมือนอะไร
เป็นไง รสชาติเป็นไง ฮะ
พูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้พูดมาอ้าวรสชาติเป็นไง
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเครอบต่อไปมาเริ่ม รอบต่อไป น้องจี้เมื่อกี้โดนเต้าหู้ยี้เชิญหยิบสอข้อสอครับ โจทย์จะเป็นอะไรครับหยิบขึ้นมาแล้วอ่าเปิดอ่านเลยครับ
แว็กขนจมูกค่ะ
แว็กขนจมูก
มาร
อบนี้นาฬิกาปลุกดังที่ใครคนนั้นต้องแว็กขนจมูก เริ่มที่น้องจี้หนึ่งสองสามเริ่ม
พี่โอ๊ตแบบ
ได้นะ
ยังไงก็ได้
โอ๊ตมันวนมันวนถึงได้นะ
อ่าให้ดีกว่าให้
ลีลากันเหลือเกิน ให้ผมเรื่องอะไร
กูให้มึงกูรักไอ้สัตว์รีบออกไป ทางนู้น
ก็ผมไม่รับก็ได้เนี่ย
ผมไม่รับก็ได้นะเนี่ย
โผล่หน้าเลย
ผมไม่รับผมไม่รับ
อะอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ผมไม่ได้ทำผิด
อะไรนะ
ผมไม่ได้ทำผิดครับคุณตำรวจ
อะไรวะพี่ไม่แก้แก้ดิ
ผมไม่รับไง
อะไรนะ
คือยังไงวะพี่
เออ
ผมไม่รับเลยผมไม่
รับอะไรอ่ะ
รับ
รับอะไรอ่ะ
เรื่องใหม่
รับอะไรอ่ะ
เรื่องใหม่
รับอะไรอ่ะ
เรื่องใหม่
มัวแต่ผมไม่รับผมไม่ได้ทำผิด
ผมไม่รับคุณตำรวจ
ควรโดนนะ
มึงเนี่ยไม่น่าต่อเลยสัตว์มึงไม่ต่อมึงไปนู่นแล้ว
มึงจะไม่เล่นก็ได้ไงมึงก็ ส่งต่อไปสิขนจมูกมึงไม่เหลือแน่มา อ่ะนี่เลยพี่เดย์
เฮ้ยผมไม่รับ
ผมไม่รับนี่ไงมัวแต่ผมไม่รับไงไอ้ไฟนี่แว็กขนจมูกไปเชิญติดตั้ง ไป
จะเป่าจะเป่าเย็นดิเป่าเย็นดิ
ตื้นไปปะเนี่ย
เป่าให้เย็นดิพี่
ตื้นไปปะ
โอ้
เออ
บ้าไม่ลึกอะไร
อีกข้างหนึ่ง
ไหนบอกทีละข้างอ่ะ
ไม่
ไม่ก็เย็น
หมายถึงดึงทีละข้าง
เวลาระวังหนวดพี่เขาหน่อยอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไป
เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ยังไม่สุดแท่งเลย
หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยเพราะว่ามันน้ำยา
หมุนหมุนหน่อยหมุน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 
เฮ้ยพี่เอาไว้งี้ก็เฟี้ยวทำไม
เฮ้ยเหรอ
เหมือนแมงสาบอ่ะ
รอให้แว็กแข็งตัว
เฮ้ยจะแข็งไวไว้พี่
เนื้อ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 
จะแข็งไว
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่เป็นคนอื่นวะทำไมไม่เป็นคนอื่นวะทำไมไม่เป็นคนอื่นวะ
โอ้ยแข่งกับพี่
อ่ะมา
ดึงเองแล้วกัน
เออไม่เดี๋ยวดึงให้พร้อมไหม
ไม่พร้อม
หนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ้ยโอ้
หนาทั้งนั้นเลย
ทำใจดีๆหนึ่ง สองสาม
มันขึ้นเลย
อ่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะโอเคเข้าสู่การเปิดสคสรอบต่อไปไป อ่ะมารอบสุดท้ายพี่เดย์
รอบสุดท้ายเออมีอันเดียวนี่หว่า
สคสครับ เปิดอ่านครับ
แป้งหอมหัว เฮ้ยแป้งขอมหัว เฮ้ย ขอมมันของเลย
บอมบอมแป้งบอมหัว
โอ้ย มึงเขียนขอใครมึงเขียนเหรอ
ใบไม้หนูเหียเป็นใบไม้แบบมินิมอลไง
โอเค รอบนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มที่พี่เดย์ไป มาเริ่มที่พี่เดย์เตรียมตัวหนึ่งสองสามไป
เยอะไปเลย
แหมอยากให้มึงโดนแล้วเกินเนี่ยได้เยอะ
มาลีลาตรงนี้โอ้ เฮ้ยไม่รับ
เฮ้ย
เลยไปยิ้มหนีอะ
นั่นเหรอ จังหวะนี้ใกล้แล้ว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 
ใกล้ระเบิดแล้ว
เฮ้ยอย่ามา
ยังไงรับสิเนี่ย
เฮ้ยมึงว่าจะมาอีกรอบวะตา
เออพี่เรื่องอะไรนะ
เมื่อกี้ที่จำไม่ได้นะใครโดนเต้าหู้ยีนะเจีย
เอ้ย
เอารับมอบเลยรับมอบมา
รับสายก่อนรับสายรับสายรับสาย
ฮัลโหล
ผมโดนแล้วนะแม่บอกว่า
โดนแล้วนะแม่ สองรอบแล้ว
เชิญแป้งมาเลยครับอ่าให้คนที่มีประเด็นกับมันดีกว่า ใครใครใคร
โอ้
ใครอยากจัดการมันใครที่มันโทรตามจี้อะไรเงี้ย
เนี่ย มีแพ็คไหมฮะ
หนึ่งสองสาม หน้าควาย ควายเอ้ยโง่ไอ้เหี้ย
ขอตกแป้งผมสักทีเถอะ
เข้าหูด้วยเด็กแต่เข้าหูด้วยใช่ไหมเข้าหูนะยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่โอ๊ยกูโดนได้ไงเนี่ย
ผมไม่ได้เทเนี่ย
ขาวไปทั้งตัวเลย อ่ะไงวันนี้
กูว่าเป็นไงมึงเป็นไง
อ่ะก็วันนี้การที่เรามาซ้อมข้ามปีกันนี่เลยในแบบ CHAISORO นะปีใหม่นี้นะใครจะทำอะไรข้ามปี
เฮ้ย ซ้อมข้ามปี ซ้อมดีไหมซ้อมดีไหม อะไรต่อแล้วต่อเลยเพื่อน
ลุงได้นะถ้ากูเปิดพวกมึงตามเลยนะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการส่งความสุขข้ามปีของพวกเราCHAISOROนะครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากมันข้ามปีมากกว่านี้มาเล่น Free Fire มันข้ามปีกันครับผม Free Fire มันข้ามปีความสุขส่งท้ายปีมันดีที่ Free Fire มาร่วมฉลองปีใหม่ไปด้วยกันกิจกรรมพิเศษเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ไอเทมและของรางวัลแจกเพียบพิเศษแจกตัวละครในเกมฟรีหนึ่งตัวไปเลยมันได้แม้อยู่นอกเกมคุณผู้ชมสามารถไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง สอง มกราคม สองห้าหกห้า อย่าลืมโหลด Free Fire แล้วไว้ไปมันกันข้ามปีนะครับผมอ่า
ไป ได้ไปอาบน้ำข้ามปี
เอออาบน้ำข้ามปีก่อนพอนะ
อาบน้ำเสร็จแต่งตัวแล้วก็ไปสวดมนต์ข้ามปีกับกู
โอ้